คุณรู้สึกไม่มีความหวังรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะนอนอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้แล้วกับระบบเลือกสวนี้ ทุกคนใจเย็นๆก่อน ทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังกับประเทศไทยและอย่าเพิ่งหมดหวังกับระบบการเลือกสวเพราะ เรากำลังจะบอกวิธีแฮกค่ะ เล่นกับระบบค่ะทุกคน ในเมื่อระบบมันพยายามเล่นเราตลอดมา ยุบพรรคเราก็แล้วตัดสิทธิ์ก็แล้วอะไรก็แล้ว เราก็ต้องเล่นกับมันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นกับมันเราก็จะไม่ชนะ เพราะว่าระบบมันจ้องเล่นเราตลอดเวลานะคะ วิธีการเล่นกับระบบแฮกระบบการเลือกสวเป็นไปได้ไงอ่ะมันดูเละเทะซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้แถมต้องใช้เงิน สองพันห้าร้อย ไปสมัครหนูไม่มีเงินค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันก็ยากตรงนี้แหละค่ะ ยากตรง สองพันห้าร้อย คือเป็นระบบที่คุณต้องลงทุนสูงมากอะว่าคุณต้องมีเงิน สองพันห้าร้อย และหาคนอายุ สี่สิบ คือถ้าคุณอายุ สี่สิบ ไม่ได้ คุณก็ต้องไปสนับสนุนให้คนที่อายุ สี่สิบ และมีเงิน สองพันห้าร้อย ลงแต่วิธีการแฮกระบบมันง่ายๆแค่นี้จริงๆค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันไปใช่ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมันเปิดให้เกิดการใช้เงินหรือซื้อปลายทางก็คือคุณเลือกอะไรกันไปเลย สองร้อย คนแล้วเขาไปรอซื้อปลายทางทีเดียวคำถามก็คือเวลาผู้มีอำนาจคิดถึงปลายทาง แล้วเราจะเล่นกับระบบเราต้องคิดกลับกับเขาค่ะเสมือนหนึ่งสามเหลี่ยมหัวกลับของอนาคตใหม่และก้าวไกลกลับกลับทฤษฎีค่ะ ถ้าเขาคิดว่าจะซื้อปลายทางเราต้องดักตั้งแต่ต้นทางตีปลาหน้าไซทุกคนใช้คำโบราณสมกับพูดเรื่องสวตีปลาหน้าไซคืออะไรคะถ้าเขาคิดว่าเขาจะซื้อปลายทาง เราต้องทำให้ตั้งแต่ต้นทางเป็นคนที่เขาซื้อไม่ได้ เข้าไปป่วนระบบค่ะเขาส่งคะแนนเสียงจัดตั้งมา เพื่อที่จะเอาคนของบ้านใหญ่เอาคนของเขาเข้าไปให้ได้ เราป่วนระบบแฮกระบบโดยวิธีการเข้าไปเป็นบั๊กค่ะ เข้าไป disrupt ระบบคะแนนเสียงจัดตั้งของเขา ใช้จำนวนเข้าสู้ช่อเคยพูดในหลายวาระโอกาสแล้ว ประชาชนไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ประชาชนทำให้ประชาชนทรงอำนาจที่สุดในประเทศนี้คือจำนวนประชาชนไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน สิ่งที่เรามีเหนือกว่าทุกองค์กรในประเทศนี้คือจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นใช้จำนวนเข้าสู้ แน่นอน สองพันห้าร้อย บาทเป็นเงินที่แพง แต่ช่อเชื่อว่าคนที่ดูช่ออยู่เนี่ยมีคนที่พร้อมจ่าย สองพันห้าร้อย บาท และอายุถึง สี่สิบ ที่จะ อุทิศตัวเอง เข้าไปป่วนระบบ คำถามก็คือป่วนระบบไงคุณช่อเข้าไปผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าผมจะเลือกใครดิฉันก็ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ว่าจะว่าป้าจะไปเลือกใครแล้วจะไปป่วนระบบเขาได้ไง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครไงคะเราถึงจะป่วนระบบได้ เพราะว่าอะไรคะเวลาเขาบล็อกโหวตกันอ่ะเขารู้ว่าเขาจะเลือกใครใช่ไหมคะมันมีเป้าหมายอยู่ แล้วเขาก็จะจัดตั้งคนจำนวนหนึ่งไป เอาแบบเห็นภาพที่สุดจำเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้ไหมคะทำไมเขาถึงไม่โฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนรู้ ก็เพราะว่ามันมีการบล็อกโหวตจำนวนหนึ่ง แล้วเขาก็กะว่างุบงิบงุบงิบทำกัน แล้วก็จะได้ได้คนของเขาไปง่าย ถ้าประชาชนรู้เรื่องประชาชนเข้าไปโหวตใครก็ไม่รู้มั่วซั่วไอ้ที่บล็อกไว้มันจะเสียบล็อกหมดมันจะพังมันจะเจ๊ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาลงทะเบียนไม่ต้องรู้เรื่องรู้ราวงุบงิบงุบงิบแล้วเดี๋ยวถึงเวลาอีที่บล็อกบล็อกกันไว้เนี่ยที่จัดตั้งกันไป มันก็จะชนะ เพราะว่าคนไปโหวตน้อย อ่า เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นการเลือกสวแบบเดียวกันมีตังสองพันห้าร้อยอายุถึงสี่สิบท่านลงได้แน่นอนค่ะ หาดูสักกลุ่มมันมีกลุ่มอื่นๆด้วยนะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขาระบุไว้ว่าระบบเนี้ยประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิ์ไปลงได้ ซึ่งก็ไม่จริงใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ประชาชนทุกคนมี สองพันห้าร้อย แต่ว่าเขาต้องเปิดทุกบล็อกให้ประชาชนสามารถลงได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านมีเงิน สองพันห้าร้อย อายุ สี่สิบอ่ะ ท่านลงได้ค่ะ ท่านลงได้นะคะ ไปหาดูว่ากล่องไหนที่จะเข้ากับตัวท่าน ไม่เข้ากับกล่องไหนเลย เข้ากล่องอื่นๆ มีกล่องอื่นๆอยู่ ก็คือที่เหลือทั้งหมดที่ท่านรู้สึกว่าท่านไม่เข้าพวกไหนเลย ท่านไปเข้ากล่องอื่นๆนะหรือกล่องผู้สูงอายุ หรือกล่องสตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันง่ายมากนะคะ แล้วท่านเข้าไป ใช้วิจารณญาณของท่านเองช่อไม่ได้บอกให้ท่านเข้าไปเลือกมั่วนะคะไม่ดีไหนๆหนึ่งเสียงของเราก็มีความหมายจ่ายตังค์ไปตั้ง สองพันห้าร้อย แต่ช่อเชื่อว่าประชาชนน่ะมีวิจารณญาณอยู่แล้วค่ะพอเข้าไปท่านคือเสียงที่เป็นเจตจำนงเสรี เข้าไปหนึ่งคนของท่านเนี่ยท่านไปดูว่าท่านจะเลือกใครช่อเชื่อว่าประชาชนคนไทยมีสติสัมปชัญญะพวกเรารู้ค่ะว่าถึงเวลาเราควรจะเลือกใคร แล้วนี่คือวิธีการแฮกระบบ ถ้าเราได้คนที่สมัครใจเข้าไปแบบเจตจำนงเสรีหนึ่งแสนคน ช่อเชื่อว่าใน หนึ่งหมื่นแปดพัน กลุ่มในเก้าร้อยอำเภอเนี่ยแล้วมีคนสักหนึ่งแสนหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่เข้าไปแบบเจตจำนงเสรีเลยว่าฉันจะเข้าไปเลือกคนที่ดีอ่ะฉันไม่ใช่คนที่ใครบล็อกโหวตให้เข้าไปจัดตั้งเข้าไปให้เลือกคนนั้นคนนี้ เข้าไปเลือกตามจิตใจของท่านเลยว่าท่านจะมองหาคนที่ดีให้ได้แม้ว่าจะข้ามกลุ่มไขว้กลุ่มยังไงท่านจะพยายามหาคนที่ดีให้ได้แล้วท่านจะเลือกนั่นจะเป็นการทำลายการบล็อกโหวตและคะแนนจัดตั้งที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุดใช้จำนวนที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์ค่ะประชาชนคนไทยทีนี้ เพื่อให้ท่านรู้สึกไม่สิ้นหวังเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันจะมีหรอ คนที่ลงสวอ่ะที่ดีที่เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเข้าไปเราจะใช้เจตจำนงเสรีของเราเลือกจริงๆ ทุกท่านคะ จะบอกว่าท่านจงสลัดความคิดเก่าของสวชุดเก่าและคนเก่าๆทิ้งไปให้หมดชอบจะอ่านให้ฟังชอบไปรวบรวมมาว่าตอนนี้มีใครบ้างที่เปิดตัวลงสวแล้วนะคะอ่านเฉยๆนะไม่ได้หาเสียงให้เขาแต่ว่าแจ้งให้ทราบว่านี่คือกลุ่มบุคคลที่เปิดตัวลงสวแล้วเอาที่ดิฉันรู้จักเป็นหลักเอาตัวเองเป็นหลักนะคะส่วนคนอื่นที่ท่านรู้จักท่านก็ลองไปดูว่าเขาเขาลงสวไหมนะคะ เช่นอันนี้ชอบตกใจมากคุณพิเชษฐ์ กลั่นชื่นเนื่องจากว่าดิฉันเป็นคนชอบดู performance ของคุณพิเชษฐ์ กลั่นชื่นมากคุณพิเชษฐ์ กลั่นชื่นเป็นคนที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลทางด้านศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเลยนะคะพาโขนไทยไปโด่งดังในแบบยุโรปในเวทีโลกมากมายได้รับรางวัลมากมายได้เครื่องราชของฝรั่งเศสอะจากการทำงานด้านวัฒนธรรมแต่ไม่รู้ได้เครื่องราชของประเทศไทยยังคุณพิเชษฐ์ กลั่นชื่นลงสวนะคะมีใครอีก อันนี้ก็ส่วนตัวมากคุณปิงปองศิรศักดิ์อิทธิพลพานิชเด็กรุ่นนี้บอกใครคะเธอสมัยฉันสาวๆเขาดังมากเลยนะเขาร้องเพลงประกอบประกอบละครแบบดังๆเยอะมากแล้วเพลงเพราะมากเป็นศิลปิน ลงสวนะคะแล้วก็เท่าที่ติดตามตรวจสอบเอ่อความคิดเห็นจุดยืนทางการเมืองก็เป็นคนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยมาโดยตลอดมีคุณวิวัฒน์ทีฆคีรีกุลเจ้าของคามาดรู้จักคามาดปะเครื่องสำอางคามาดอีชมพูชมพู ก็ลงสวคนนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจที่แบบสายประชาธิปไตยมาโดยตลอดคุณป้อมภาวุฒิตลาด ดอทคอม รู้จักตลาด ดอทคอม ไหมคุณป้อมภาวุฒินี่เป็นสาย อีคอมเมิร์ซสายที่เป็นแบบอะไรที่เป็นด้านดิจิตอลมากๆใช่ไหมคะก็ลงสวอาสายการเมืองไม่ใช่สายการเมืองสายนักวิชาการมีใครบ้างอาจารย์พนัสทัศนียานนท์อันนี้หลายคนน่าจะเห็นข่าวแล้วอาจารย์พนัสเปิดตัวไปแล้วนะคะว่าจะลงสวอาจารย์พนัสเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งสองสมัยในสมัยที่ประเทศไทยมีสวจากการเลือกตั้งมีอยู่แค่สองสมัยอาจารย์พนัสได้เป็นทั้งสองสมัยเป็นสวเลือกตั้งนะคะที่ประชาชนเดินเข้าไปเลือกเหมือนเราเลือกสสอาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์นะคะอันนี้ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่แบบโด่งดังมากพี่แมวประกิตกอบกิจวัฒนาคนที่ทำแคมเปญทำงานทำงานทำงานให้คุณชัชชาติก็เปิดตัวเพิ่งจะไปให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐถ้าชอบจำไม่ผิดนะพี่แมวประกิตเนี่ยก็ลงสวเหมือนกัน พี่จิ๋วจีรนุชเปรมชัยพรประชาไทยผู้ก่อตั้งประชาไทยนะคะที่เป็นสำนักข่าวที่เราเชื่อถือได้ตลอดมานะคะยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนตลอดมาลงสว พูดถึงนักข่าวก็มีคนหนึ่งพี่วิทย์หทัยรัตน์พหลทัพทุกคนรู้จักอีสานเรคคอร์ดปะอีสานเรคคอร์ดเนี่ยก็เป็นสื่อท้องถิ่นที่โด่งดังมากในโซนอีสานทั้งหมดแล้วก็ทำข่าวแบบมาตรฐานวิชาชีพสูงมากๆนะคะ ลง เออคนที่ทำอีสานเรคคอร์ดก็คือลงสวนะคุณหทัยรัตน์พหลทัพเป็นนักข่าวที่เอาจริงๆเราก็โชกโชนและต่อสู้กับทางกองทัพมาโดยตลอดนะคะ มีใครอีกคุณดุจดาวทุกคนรู้จักคุณดุจดาวว่าคุณดุจดาววัฒนประกรณ์ที่ทำเรื่องเรื่องแบบ therapy เรื่องจิตใจเรื่องการเยียวยาการดูแลสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันชอบฟังพอดแคสต์ของเขามากเธอเพราะว่าเสียงเขาเพราะมากคุณดุจดาวก็ลงสวอันนี้จะบอกว่า งงมากเพราะว่าไม่คิดว่าพี่ดุจดาวอายุถึงสี่สิบแล้วแต่ว่าเขาลงสวคือเขาอายุถึงสี่สิบแล้วนะคะ ภูกระดาษอันนี้เป็นนักเขียนอีสานที่ชอบชอบนะคะคุณภูกระดาษก็ลงสวนะคะเป็นคนที่เป็นนักเขียนสายอีสานนิยมที่เขียนสื่อที่ดีมากผลิตงานที่ดีออกมาหลายเล่มนะคะแล้วก็ทำงานด้านความมั่นคงทางอาหารด้วยด้านเกษตรด้วยนะคะพี่เปียธีรวัฒน์รุจินธรรมผู้กำกับ เอ็ม วี ประเทศกูมีแล้วก็ผลงานอีกมากมายที่เป็นสายประชาธิปไตยลงสว ก็เห็นไหมมันมันต่างจากสวแบบสวสมชัยแสวงการหรือสวกิติศักดิ์รัตนวราหะอะไรแบบนี้คือมันมันแตกต่างมันมีคนอยู่มากมายที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาคงจะเป็นสวที่ เรียกว่าอะไรดีเป็นสวที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้เนาะเป็นสวที่เป็นของประชาชนได้จริงๆช่อคิดว่ามีบุคคลอีกมากมายไม่ใช่แค่ที่ช่อกล่าวมานะคะที่ตอนนี้เริ่มเปิดตัวลงสวท่านก็ลองไป search ไปดูไปค้นหากันช่อคิดว่าเราปิดท้ายวันนี้กันด้วยคำถามง่ายๆ เนื่องจากช่อเพิ่งโดนนักข่าวถามมารู้สึกว่าอยากอยากชวนคุยต่อนะคะให้ทุกคนไปแชร์กันว่านักข่าวจะถามช่อว่าเพราะว่าเราก้าวหน้าแล้วรวมถึงพรรคก้าวไกลเองเนี่ยส่งสวไม่ได้อยู่แล้วนะคะทั้งด้วยกฎหมายและหลักการแต่ว่านักข่าวก็จะชอบมาถามว่าแล้วคุณช่ออยากเห็นสวแบบไหนเอออันนี้เป็นคำถามที่ดีถามช่อเหรอช่ออยากเห็นสวแบบไหนอันดับแรกช่ออยากเห็นสวที่มีจุดยืนชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญแก้ได้ทั้งฉบับช่ออยากเห็นสวที่ยืนหยัดอยู่ข้าตรงข้ามเผด็จการเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดประวัติศาสตร์การมีสวของประเทศไทยอ่ะสวเป็นเครื่องมือของรัฐบาลเผด็จการหรือฝั่งอนุรักษ์นิยมมาโดยตลอดเราอยากเห็นสวฝั่งก้าวหน้าเราอยากเห็นสวไม่ใช่ฝั่งคณะก้าวหน้านะหมายถึงว่าสวฝั่งที่มีความคิดหัวก้าวหน้าใส่ใจเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเราอยากเห็นสวที่ จะไม่รับใช้ฝั่งผู้มีอำนาจอะจะเลือกคนมาเป็นปปชจะเลือกคนมาเป็นกกตอย่างเที่ยงธรรมจริงๆเนี่ยเราอยากเห็นสวแบบนี้แล้วฉันจะยอมก้มหน้าจ่ายภาษี อย่างเต็มที่ต่อไปเพื่อจ่ายเงินเดือนคนละแสนสองให้กับสวจะทำอย่างเต็มที่เพื่อจ่ายเงินภาษีไปเป็นเงินเดือนของทุกท่านแต่อยากเห็นสวของประชาชนได้ไหมช่อคิดว่ารอบนี้คนลงดีๆมีปัญหาก็คือคนอย่างที่ช่อกล่าวมาจะได้รับเลือกไหมเขาจะสู้ เสียงจัดตั้งได้หรือเปล่าเขาจะสู้คนของบ้านใหญ่ของนักการเมืองคนดังๆได้หรือเปล่าช่อคิดว่าสุดท้ายอยู่ที่ประชาชนถ้ามีประชาชนที่มีกำลังทรัพย์มีกำลังกายกำลังใจมากพอที่จะเอาตัวเองเข้าไปสู่ระบบนี้ ไม่ได้เข้าไปเป็นสวแต่เสียเงิน สองพันห้าร้อย บาท เพื่อเข้าไปเลือก คนที่จะรับใช้ประชาชนจริงๆ เข้ามาเป็นสวชอบว่าลองกันสักตั้งว่าการจัดตั้งของประชาชนกันเองจะพาเราไปได้ไกลขนาดไหน จะถึงกับได้สวที่เป็นของประชาชน สักหกเจ็ดสิบคน เราไม่ต้องการสองร้อยนะคะทุกคน สวมีสองร้อยเราต้องการสักเจ็ดสิบคน หนึ่งในสามเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญสำเร็จ เพื่อให้เขาเป็นเสียงที่เป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ในสภาสูงในวุฒิสภา เมื่อเรามีวุฒิสภาที่มีเสียงถึงสักเจ็ดสิบคน เป็นเสียงของสวของประชาชนช่อเมื่อนั้นอะประเทศไทยไม่เหมือนเดิมของจริง ลองดู สองพันห้าร้อย บาท อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เข้าไป แฮกระบบ เข้าไปเป็นบั๊กในระบบเลือกสวครั้งนี้ แล้วจัดตั้งสวของประชาชนมาให้ได้ สู้ค่ะทุก